สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับการ reaction
Top Secret Together the Series
ได้ครับพี่ดีครับน้องเรามีนัดกัน อี พี ที่เท่าไหร่ละคะ
อี พี ที่สามค่ะ
สี่แล้วนะคะทุกคนเรื่องกำลังเข้มข้นเลยเท้าความไปนิดนึงคือคราวที่แล้วเนี่ยโอ้โหเอกทำพบร้องไห้หนึ่ง
จิตใจบางๆของภพนั้น
เออมาดูกันว่า อี พี นี้ยังจะเศร้าอยู่ไหม
ยังไงต่อไป
ใช่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยก่อนเนาะไปค่ะ
เอ
จะร้องไห้อีกไหมเนี่ย
อย่าแซวน้อง
ฮัลโหลว่า
ไอ้ภพมึงยังไม่ออกมาอีกเหรอวะรอนานแล้วนะ
วันนี้มึงรอกูด้วยเหรอวะวันนี้กูลากูบอกพี่เมษาไปละวันนี้กูป่วยนิดหน่อยอ่ะแค่นี้นะ
เออหายไวๆนะมึง
แอบดีทำหน้า
หนึ่งแค่กู
เอาแล้วเนี่ยคนอื่นไปไหนหมด
เออ
คนหญิง
พอเป็นเด็กเรียนนี่หว่า
มาผิดห้องแน่นอน
เป็นเด็กเรียนก่อน
เรียนเด็กเรียน
ก็ข่าวที่จะยกเลิกระบบโซตัสไงฝีมือแกอีกปะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี้เล่นใหญ่ขึ้นนะ
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
พี่ก๊อฟไม่ได้บอกอะไรแกหรอปกติเป็นเฮดวาก็น่าจะรู้เรื่องนี้ก่อนใครปะ
ปกติบอกว่าให้ไปไกลๆอย่างเดียว
ข่าวอะไรวะ
เอ้านี่มึงไม่รู้เหรอก็สิ้นเทอมเนี้ยทางมหาลัยอ่ะเขาจะยกเลิกระบบโซตัสแล้วนะเว้ย
แล้วยังไงวะน่ารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วป่าวะที่อยากทำแม่งอยู่แล้ว
แต่เพราะระบบนี้ไม่ใช่เหรอวะที่มันทำให้มึงกับน้องน้ำพุได้คุยกันมากขึ้นอ่ะ
โอ้
ไม่ใช้ระบบนี้ทำเพื่ออะไรอยู่อ่ะแล้วมึงจะโอเคจริงๆเหรอวะถ้าวันหนึ่งไอ้น้องน้ำพุมันไม่มาคุยกับมึงเรื่องนี้แล้วอ่ะ
เออยังไงก็ให้งานในห้องเชียร์จบภายเทอมนี้ได้วะ
แต่เมื่อกี้คือขนแมวแบบเยอะมาก
เอ๊ะ
ไม่
ไม่ไม่มีทางสาย
เดี๋ยววะไอ้พบอ่ะ
แม่งลาเสียงแม่งก็ฟังดูไม่ค่อยดีด้วย
เออเสาร์นี้ว่างไหมไปเล่นเกมมันกูกัน
ได้ดิเดี๋ยวกูชวนให้พบไปด้วยถ้าแม่งว่างเลยนะ
เฮ้มึงไปเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวไหนว่าวันเสาร์วะ
ก็พรุ่งนี้วันเสาร์ไงเพื่อนรู้เดือนรู้ตะวันบ้างปะเนี่ย
จำมันไม่ได้
จำอะไรได้บ้างวันเนี้ยตัวละครนี้
แล้วไม่รู้วัน
เฉยเลย
มาแล้ว
มาแล้วหนึ่ง
พี่ก็คิด
ตายเวอร์
ไม่ต้องมาทำเป็นเปลี่ยนประเด็นเลยพี่อะรีบๆดุนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ดุน้องแบบนี้อีก
หาเรื่องหนึ่งก่อวอหนึ่ง
ผมโอเค ไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้หรอก
แต่ตาพี่ยังบอกไม่โอเคอยู่เลยนะ แต่ว่า ถ้าพี่ยังอยากดุน้องอยู่ แล้วไม่รู้จะไปดุใครดุผมคนเดียวก็ได้นะครับ ผมสัญญา เป็นเด็กดี
เอาอีก เอาอีก
ใครอีก
ไกลอีก เอาอีก เอา
เขินไม่ไหว
จุบเลย
เอาตัดทำไม
พี่จะไปกินข้าวบ้านผมปะ
ไม่หล่อจังเลย
ผมทรงนี้ดีเนาะ
ผมทรงนี้หล่อมาก
ครับพี่ลูกแมว ถ้าพี่ไม่ยอมไปนะผมต้องโดนคุณขนใจบ่นอีกแน่ๆเลยอ่ะ
นี่คุณหยุดพูด และรีบทำงานได้แล้ว
ดุอะไรนักหน้า
งั้นเอางี้ครับพี่ไปเล่นเกมบ้านผมกัน
ตัวก็โตแล้วเล่นเป็นเด็กๆไปได้
นะครับ ไปเถอะเนี่ยไอเอกผมมันก็ไปนะพี่ ไปหลายคนสนุกดี
นั่นน่ะสิที่แกนะอยากเปลี่ยนตัวน้องฝึกงานไงพอดีมีแผนกหนึ่งอ่ะเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวละ ว่าแต่แกเถอะ ยังอยากตัวน้องอยู่หรือเปล่า
ฝึกงานไม่กี่วันเปลี่ยนน้องละ
รีบรีบตอนแรก
รีบเลยเกิน
ไม่ผ่านเลยจ้า
นี่ฉันรู้นะ เรื่องที่คุณลงพรไปพบอ่ะ มันเป็นเพราะแก
จะใส่ไฟไปอีกว่ามา
ฉันว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างได้แล้วล่ะ
ข่าวอะไรบ้าง
ดูลายทีเลย
สายตาคือแบบว่าลายอะ
เออช่วยใส่รหัสคอมลูกโม่ให้พี่หน่อยสิพอดีพี่จะมาเอาไฟล์งาน artwork อันเก่าที่คอมลูกโม่หน่อยนะ
สีไม้เนาะสีไม้
สีไม้นี่คนซื่อหรือว่าคนอะไรอ่ะ
โดนไล่ออกแน่
ลองดูรหัสคอมลูกโม่เลยเหรอ
ครับมั่วพอดีผมเคยช่วยโม่ช่วงครับ
พอดีผมแอบดู
อ๋อ
เป็นไปได้
แล้ว
พิมพ์มั่วเอา
ไม่เคยบอกรหัสคอมใครเลยนะ
แน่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 
แน่
winner สินะ
รหัสรหัสอะไรอ่ะ
love สี่ไม้
อืม
โมเทพซ่า
โมเดล
ติดเกมติดเกม
คุณเก่งไลฟ์เหลือเกิน
สบายดีนะคะพี่ดวงพร
ไปเลย
ชนะเลย
จิกกด
แล้วคุณหนูเป็นยังไงบ้างคะสบายดีใช่ไหม
สบายดีค่ะ ตั้งแต่ที่พ่อให้หนูดูแลกิจการต่อ ช่วงเนี้ยหนูก็เลยต้องเตรียมความพร้อมทุกวันเลยค่ะ
ว่าแต่เจ้าโม่มันรู้หรือยังเนี่ยว่าคุณหนูกลับมา
เป็นไงบ้างพี่โดนอะไรไปบ้างอะ
โดนเลยทำงานของคุณไปเถอะมันไม่ใช่เรื่องของคุณ
มุมนี้มิกล้อหล่อเนาะ
ผมไม่ได้เป็นอะไร พี่ดวงพรเรียกโม่มามีธุระหรือเปล่าครับ
แต่นะอยากเปลี่ยนตัวน้องฝึกงานไง
คิดหนักคิดหนัก
ไม่คิดเลย
นะครับ
อ่ะยิ้ม
ยิ้มหนึ่ง
ยิ้ม
ไม่เคยยิ้ม
อืม
กองสองกองสองนึกว่าจะโดนเปลี่ยนแผนกใช่ไหม
นับดาวกลับมาจากต่างประเทศแล้วเหรอครับ แล้วคุณนับดาวสบายดีนะครับ
สบายดีจ้ะ แล้วนี่
อ๋อ เด็กฝึกงานนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อสีไม้
สวัสดีจ้ะ
ทำได้ไง
เล่นสั้นๆมาไม้ก็ได้นะครับ
ทั้งทั้งวันทั้งคืน
หนุ่มเพย์บอย ก็คุยด้วยก็ยิ้มแล้ว
เดี๋ยวแพรขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
อาบน้ำอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรจันหน้าทุกทีเลยอ่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานมาก
เอารักเขาไง กูจะเป็นลม
เมียจ๋า
อ่า
ไม่ร้องไห้อีกนะ
ฮัลโหล
เออไอ้ภพพรุ่งนี้มึงว่างหรือเปล่าวะ ไอ้ไม้ชวนไปเล่นเกมที่บ้านมันอ่ะ
ขอดูก่อนนะ
ขอดูก่อนแล้วไม่ไปนะเว้ย
เออ แต่ดูกูไปเองนะ
เออ แล้วที่มึงไม่สบายอ่ะ เป็นไงบ้างวะ ดีขึ้นยัง
เป็นห่วงกูด้วยเหรอวะ
ห่วงดิ
ไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าพรุ่งนี้มึงมาไม่ได้อะ
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
ก็เล่นไม่สนุกดีวะ
นี่มึงเห็นค่ากูแค่นั้นจริงเหรอวะ
อุ้ย
ตัดใส่นิดนึง
อ้าว
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์
เอา
หนึ่งดอก
สายทำไมวะ ฮัลโหล มึงเป็นอะไรวะ
เปล่าดิ กูไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เป็นไรก็เชี่ยละ
อืม
แล้วเนี่ยมึงก็กำลังประชดกูอยู่ด้วย มึงเป็นเชี่ยอะไรก็บอกกูดิ
มึงนี่เหมือนรู้จักอะไรในตัวกูเยอะเลยนะแต่จริงๆอ่ะ มึงไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำว่ากูเป็นอะไรอ่ะมึงแคร์กูบ้างปะว่ากูจะรู้สึกยังไงอ่ะ
มึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยมึงไม่พอใจอะไรกูก็บอกกูดิไม่ใช่เงียบแล้วก็หนีหน้ากันแบบเนี้ยมึงคิดว่ามึงทำแบบนี้แล้วทุกอย่างจะโอเคเหรอวะ
มึงไม่โอเคไปคนเดียวหรอวะ
เออจริง
กูอยากรู้นะเว้ย ว่าที่มึงมาสนิทกับกูอ่ะ มึงต้องการอะไรกันแน่
ใช่ต้องการอะไร
ต้องการหาเพื่อน หรือต้องการหาคนใช้เพิ่มอีกคนวะ
อุ้ย
ไม่พอเหรอวะ
แรงมาก
อย่าร้องไห้นะ
มึงไม่พอใจกูเรื่องอะไรวะ
อ่า
เอา
กูชวนมึงไปเล่นเกมที่บ้านได้ไหมเหรอวะ
ตอบอะไรจากกูตอนนี้ก็ได้นะ
ไอ้สัส เหี้ยอะไรเนี่ย
นอนเท่เท่อะ
มันรวยก็เงี้ยพี่
อุ้ย
ขายของ
เขินรอเลย
เป็นไรตอนนี้เป็นไร
แก้ผ้าโชว์
ไหนข้างหน้า ไหนโชว์อีกสี่โชว์อีก
ข้างหน้าเลยอะ
ตุ้ม
เออ
แล้วก็ไม่โผล่มาแล้ว
จมไปเลย
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
โ
ฆ่าตัวตาย
นี่คือว่ายน้ำนี่คือว่ายน้ำรอแพลวมาก่อนถึงวัน อุ้ยกล้ามแขน
ก็พี่ออฟว่าทำให้เครียดครบทำให้เครียดโอ้โชว์แค่นี้
แค่เนี้ย
ทำไมไม่เห็นซิกโครงแท็กเลย
เดี๋ยวต้อง ซี จี เยอะ
ก็คือ พี่ต้องไปทานข้าวที่บ้านผมอยู่แล้วอ่ะพี่จะไม่นอนอยู่ครับ
โอน่า
เฮ้ย
ชวนนอนบ้าน
จังเลย
ชวนนอนบ้านเปิดตัวนะมิก
ก็ชวน
แต่ใจอ่อนไหมอ่ะ
อืม
ครับพี่ลูกโม่พี่ถึงไหนแล้วครับ
นี่นะจ๊ะหน้าบ้าน หน้าบ้าน
เดี๋ยวเอาไปใช้บ้าง เดี๋ยวเอามุกนี้ไปใช้บ้าง
โคตร เล่นน่ะ
วางแผนแน่
ๆเออตั้งใจ
แนบเนียนปะ วางกับดักไว้ก่อน
ไม่อันนี้ ลืมจริงอันนี้กู
เตียงห้องผมแค่สามฟุตเองอะครับ
แล้วมึงชวนกูมาทำไมเนี่ยเตียง
ให้กูมานอนให้เจ็บหลังเหรอ
ก็เป็นแขกนะ
ก็เป็นแขกไง
เพื่อผมไปใส่นอนก่อนครับ
เออกระหนกหล่อเว้ย
ขอบคุณครับ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
พี่แก้ผ้านอน
เออ
อ่า
แก้แก้
แก้ผ้าจริงเลย
ได้ไหมครับ
อืม คิดอยู่เหมือนกัน ตัวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เอาผ้าเช็ดตัวผมไปใช้ก่อนไหมครับ
โอ้โห
ตะกะ
โควิด
ก็โปก
เมียเราอ่ะ เพิ่งอาบน้ำมาไม่ใช่ไง ผ้าก็เปียก ใครจะอยากใช้ต่อเรา
เออ
เออ
แบลหนึ่ง
ความแบบ
ไม่อะครับ
ทำทำไม
ดูดู
ไม่ใช่ว่าต่อละงอนวะ
ไม่เป็นไรครับ พี่ไม่ต้องอธิบาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เก็ตอ่ะ
ไม่เข้าใจความคิดสีไหม
กนกนะ
บอกเลยครับนะครับ
สรุปก็คือต้องใช้
สรุปคือยังไงอ่ะ ใช้เหรอ
เอาไปดมครับ
เกิน
คุณดูสนิทกับสองคนนี้มากๆเลยเนาะไม่เห็นคุณพูดถึงเพื่อนคนอื่นเลย
ไม่มีใครครบแล้ว
ไม่มีใครครบ
มีแค่นี้แล้ว
พวกมัน ด้วยแล้วสบายใจสุดแล้วพี่
ดูเรื่องไง
เวลามีมันอยู่ด้วยนะ ไม่เหงาเลย
แล้วคนอื่นสบายใจไหม
เห็นพวกผมเป็นแบบเนี้ย แต่พวกผมก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนได้เลยนะครับ
ผมง่วงแล้ว
ก็ได้ครับ ผมขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่พี่นั่งรถมาส่งผมวันนี้ทั้งทั้งที่บ้านพี่กับบ้านผม ก็ไม่ได้อยู่ทางเดียวกันเลย จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายเหมือนกับที่คนอื่นเขาคิดเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับ ที่บางครั้งผมอาจจะดื้อไปบ้างทำให้พี่ต้องปวดหัวหนักเลยอะเอาไว้ ผมจะให้คุณขวัญใจทำอาหารอร่อยอร่อยไปให้พี่กินทุกเช้าเลยนะครับ
อ้าวเพื่อใคร
แย่จัง คุยคนเดียว
พี่ลูกแมว
เฮ้ยแอบแอบ
อ้าวยังไง
สองสาม
อะไรหนู
ตลอด
หนูลูก
ห่วงผ้าห่มมะเนี่ย
จะดึงผ้าห่มนะความจริงอาจจะดึงผ้าห่มลงมาข้างล่าง
ตื่นแล้วหนึ่ง
เขาใช้แชมพูอะไรอ่ะผมอยู่ทรงตลอดเลยเนาะ
จริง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 
น่ะนอนเธอเพิ่งตื่น
อย่างน้อยเขาก็ไม่ใช่เบบี้ไมล์
ไม่แปลกใจเลยที่มีพลังเหลือล้นขนาดนี้ ชอบดูหนังกำลังภายในขนาดนี้เลยเนี่ย
อันนี้สีไม้ใช่ไหมหรือกระหนก
สีไม้
นี่มีคิดชื่อให้ด้วย
สีไม้หรือกระหนก
ตื่นแล้วเหรอพี่ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เราไปกินข้าวกัน
เอาข้าวไปให้พี่ลูกโม่กินบ่อย
อ๋อ ใช่ครับขอบคุณมากนะครับ
ๆไม่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยววันหลังแม่จะทำให้กินอีก
นี่สรุปใครเป็นลูกแม่กันแน่เนี่ย
อ้าวกินซะกินซะ
แม่เองก็กินเยอะๆนะครับ
หิวเลยว่ะ
ใครพูดไอ้ตาวะเนี่ย
อ่ะ
น้องตาวหิวเลยเหรอ
สายกิน
แล้ว
อ๋อ
ส่งข้าวกล่องแล้วแหละ
เหาะเหินเดินอากาศได้
ครับ ทำไมเนี่ย
แม่
ชอบหน้าแม่มาก
ด้วยเนี่ยนะร้องไห้ไปทั้งวันเลยลูก
ผมพอรู้แล้วครับ ว่าสีไม้ได้ความน่ารักมาจากใคร
ฮะ
เฮ้ย
ตกใจ
ชมเฉยอะ
ตกใจใครอ่ะ
ชอบหน้าแม่มากดูหน้าแม่
แม่ผิวได้
แม่
อุ้ย
แม่คุณแม่แบบดินอะ
อยากดูต่อแล้วเนี่ยนึกว่า
แต่ไป
หน้าแบบว่ามีดราม่าแน่นอนใช่ไหม
มีดราม่ามาหลาย อี พี แล้วนะ
เออ
เออแต่ว่าอาทิตย์หน้า
อี พี นี้ก็ยังมีความ
ยังมีดราม่านิดๆหน่อย
อิ่มว่าพี่แบบว่าลูกโม่เขาได้แบบว่าตกล่องป่องชิ้นไปนอนบ้านสีไม้เรียบร้อย
ไม่ได้ชวนง่ายขนาดนั้นเขาชวนทีที
เขาชวนแบบว่าตื้อเลยใช่ไหมก่อนหน้านั้นนะ
ตื้อกันเลย
เออถ้าเราไม่มีใจเราก็ไม่ไปนอนกับเขา
ๆไม่ไปนอนกับเขาหรอก
เออถูกไหมหรือยังไง
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ไปจริงไหม
เออ
เอออยากถามพี่เยียว่าเคยใช้แผนนี้กับพี่โบ๊ทไหม
โอ้
โอ้ำ
ประจ
ลืมโทรศัพท์แล้วก็ไปบ้านเลย
ำก็คือไปดักรอหน้าคอนโดเลยจ้า
เออ
ปังมาก
ก็ไม่ได้ spoil นะสำหรับคนที่อยากดูแบบพี่เกอร์กับตาเยอะๆอ่ะก็แค่เนี้ย
เออทำอะไรกันนะ
เฮ้ย
ทำอะไรกัน
ไม่เอา
ไอเสือตัวนี้มันดุเหลือเกิน
แสดงว่าอาทิตย์หน้าได้เห็นไทเกอร์แล้วใช่ไหมเมื่อกี้พี่
นี่ก็เห็นอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่ก็เห็นอ่ะโอเคเห็นก็เห็นตาตาตาได้มาแล้วไทเกอร์
ใครช่วยมิวใหม่ผู้จัดหน่อยได้ไหมคะแล้วอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ที่ดราม่า
ดราม่ายังยังคงอยู่
ดราม่ายืนหนึ่งก็คือเอกภพ
เออเอกเริ่มรู้ตัวละ
เอกเริ่มรู้ตัวแล้ว
ไม่รู้รู้จริงหรือเปล่า
รู้จริงปะ
เรายังเกาหัวอยู่เลยยังเกา
คุณเอกรู้จริงไหมครับคุณคุณชายไหมเอกรู้รู้ตัว
ต้องต้องรอติดตามครับ
ต้องติดตาม
ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะรู้อะไรบ้างในเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
เออแม้แต่วันพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
เลยว่าวันอะไรพบไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงเขาแบบว่า
เวียงสุดครับเวียงสุดฤทธิ์สุดเดชครับแต่แบบ จริงเอารู้สึกว่าแบบตอนนี้คือทุกคนจะคิดว่าแบบกูว่าแพลวชอบพบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงคอมเมนต์ครับผมชอบอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่เก่งแน่ทุเรียน
ด่าแรงมากคนด่าคือด่าแรงมาก
คู่เอกกับภพก็ลุ้นเอาว่าเป็นกำลังใจให้
ใช่แล้วก็คู่
มิสเตอร์ก๊อปปี้
เออมิสเตอร์ก๊อปปี้กับน้องน้ำพุ
เออ
ว่าสดใสเนาะตรงคู่เนี่ยเนาะ
จู่ๆมาก็คือจะเป็นเด็กดีแล้วก็หายไปเลยใน อี พี นี้คือยังไงต่อ
ก็ต้องมีเรียกน้องมาซ่อมบ้างครับ
อ๋อเรียกเรียกมา
เรียกคนเดียวเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ต้องรอดูฮะต้องรอดูต่อไปนะครับว่าซ่อมกันที่ไหนนะอะไรอย่างนี้
ถามทีที่เขามีเรียกกันไปหลังไมค์บ้างหรือยัง
อุ้ย
อุ้ยเขาไปเลี้ยงแมวกันมาแล้วหรือเปล่า
ถามพี่เฟียสสิว่าที่ห้องพี่ภูมีอะไรบ้าง
ว้าว
อุ้ย
มีรูปมีรูปพี่ภูตอนเด็ก
อ่ะอ่ะเคยไป
ไปแล้วเหรอ
เคยไปแล้ว
ได้ไงอ่ะ
อยู่หน้ากระจกครับอยู่บนอยู่บน
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่วะ
อี พี นี้คู่นี้ก็คือยังไม่มีความกระจ่างใด
ๆยังติดตามคิดว่าน่าจะแบบมันมีอะไรเข้มข้นเพราะวันนี้พี่นิวเยียร์กับพี่โบ
พี่นิวเยียร์กับพี่โบ๊ทไปไหนอ่ะไม่เปิดร้านหรอ
วันนี้ปิดร้าน
ต้องถามผู้กำกับกับพี่กอย่า แต่ยายคิดว่าสัปดาห์หน้ามาแน่นอนครับผม
น่าจะมาน่าจะมา
น่าจะมา
เพราะน้องๆเริ่มมีปัญหาหัวใจกันเริ่มเยอะ
ปัญหาหัวใจอันนี้แค่จิบจิบครับเดี๋ยวยิ่ง อี พี เยอะๆเนี่ยปัญหาหัวใจก็ยิ่งหนักขึ้น
นะ
ปัญหาหัวใจของเจ้าของร้านกาแฟอะไรยังไงอ่ะ
อุ้ยหนูไม่อยากพูดเลย
เฮ้ยเอาแต่มีวะ
ไม่อยากพูด
พูดได้เหรอพี่จี
ต้องรอติดตามครับ
พูดได้นะแอนนา คู่น้ำพุกับปาวานนี่คือ
น้ำพุอะไร
อะไรนะ
อะไรอย่าพี่โบอย่าพี่โบ
น้ำพุวันหนึ่งปาวาน
ขอโทษดิ
อะไรนะ
เสือปาวาน
เออแล้วก็คู่เสือปาวานก็คือตอน อี พี ที่สิบห้า
อี พี หน้า อี พี หน้ามาแล้ว
อี พี หน้ามา
เออ อี พี หน้าต้องมาแบบสดใสแน่นอน
มามาถึงก็คือเดือดเลยคู่นี้
อะไรเดือดคะคุณพุ่มกับขา
ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดู
ต้องบอกว่าให้ให้น้องน้องประวานกับ
ประวานกับน้องเสือ
ฝากฝากฝากว่าเอ้ยจะเจอเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยบอกคุณผู้ชมเขาหน่อย
ไม่นานเกินรอครับผมก็อยากให้ทุกคนรอนิดนึงครับรับรองว่าคู่ผมก็คือไม่แพ้คู่อื่นแน่นอนครับ
เออรอมาสี่สัปดาห์แล้วเนี่ย
ต้องให้กำลังใจพี่เกอร์เยอะๆด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่เขาเรียกว่าทั้งแรงกายทั้งแรงใจจนเป็นลมครับผม
พี่เกอร์เป็นลมไปแล้วรอบหนึ่ง
เป็นลมหรือตามวางยานอนหลับไทเกอร์
คิดได้ไงอ่ะ
ผมไม่สามารถใช้วิธีแบบสีไม้ได้สิ
ผมไม่ต้องใช้ยาครับใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวได้นะครับ
เก็บผ่านผ่าน
อ่าวันนี้มีมีสองคนที่เข้ามาด้วยก็คือเป็นน้องจีจี้แล้วก็น้องเก่งในเรื่องเล่นเป็นใครนะ
สะกดให้ฟังหน่อยจีจี้สะกดให้ฟังหน่อย
แจนค่ะแจนจอแอนนอแจน
แจนกับเก่ง
อ๋อ
น้องแจนเป็นยังไงนะ character แล้วก็มีความเกี่ยวข้องอะไรบ้างเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆอะไรหรือเปล่า
แต่จะเป็นคนที่แบบอยู่ข้างภูตลอดเวลาตอนหน้าแบบภูคือแบบมีความแบบชอบผู้ชายอะไรเงี้ยแต่เราต้องเป็นคนแบบยั้งไว้
ยังไว้
เป็นเพื่อนคนเดียวของน้ำพุครับ
ไม่มีใครครบ
ไม่มีใครครบแล้ว
เล่นคู่กันน่ารักแล้วแบบโอเคเข้าเข้าขากันเนาะ
แล้วก็
อีกตัวร้ายคนหนึ่งไปทำอะไรในคอมเขา
ไปทำอะไรกับคอมเขาค่ะ
โหลดคลิปโป้ลงวะเนี่ย
โอ้ย โอ้
ถ้าอยากรู้ต้องติดตามตอนต่อไปครับผม
อ่า
เออเรารู้เรารู้ได้ไงว่าตอนต่อไปจะออก
อ้าว
อ้าวโดน
ไม่เขาอยากรู้ว่าไปทำอะไรที่คอมไงครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องเป็นราวในการที่จะไป อี พี หน้า
ปูทางอะเนาะเห็นคอมเมนต์หนึ่งแบบน่ารักมากเขาชมทุกคู่เลยนะคะเขาชมแบบ แบบทุกคนน่าจะชอบอะทุกคนรู้สึกว่าเออมีกำลังใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะพี่หาก่อน
หาก่อน
ยังไม่บอก
ยังยังไม่อ่านเลย
หาก่อน
ยังยังอ่านก่อนพี่เบียร์
นิวเยียร์รีบไปไหน
ง่วงใช่ไหมวันนี้พี่โบไม่มาเงียบเหงาเลยอ่ะ
ขอบคุณไว้ก่อนไงเดี๋ยวน้องลืม
นี่เขาบอกว่ารอ อี พี ต่อไปนะคะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยเล่นดีเกือบทุกคนคู่จริงโบ๊ทนิวเยียร์หวานมากในจอนะชีวิตจริงก็คือตีกันแกล้งกันสุด
รู้ได้ไงอ่ะ
เขาก็จะเป็นแฟนคลับติดตาม
เขา ติดตาม
ใช่เออตุนกันยาวๆเล่นธรรมชาติแต่เขาบอกว่ากลัวจะมีมาม่าที่หลังจังคู่สี่ไม้ลูกโม่คนหนึ่งนะตึงตลอดเวลาส่วนอีกคนก็ขี้เล่นคนพี่เหมือนแอบใจอ่อนนะอารมณ์แปรปรวนมากไบโพล่า
ไบโพล่า
อันนี้เริ่มใจอ่อนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไม้เอกกับภพฉากไปซื้อกาแฟน่ารักมากตลกรับส่งกันลงตัวทั้งสามคนเลยปกติคนเล่นไม้เอกจะหน้าเดียวตลอดจริงไหมแต่ตอนซื้อกาแฟคือตลกมากเนาะแล้วก็เล่นดีแต่ว่าคู่เนี้ยแววดราม่าส่วนคู่พี่ก๊อปปี้กับน้ำพุคือบทดีน่ารักมากตลกด้วยนะแล้วก็น้องเสือก็คือน่ารักรอน้องประวานเมื่อไหร่จะมาเป็นกำลังใจให้คนนะคะเออได้เจอแน่ อี พี หน้านะคะน้องน้องประวานมาแล้วอ่ะโอเคก่อนที่วันนี้เราจะจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพูดถึงใน อี พี ต่อไปหน่อยนะอ่ะใครดีอ่ะประวานเลยประวาน
ทุกคนที่รอมานานนะครับผมก็ผมบอกว่า อี พี หน้านะครับผมเราเจอกันแน่นอนครับผมได้เวลาเปิดตัวพระเอกตัวจริงแล้วครับเปิดตัวพระเอกตัวจริงแล้วครับ
รู้ได้ไงอาจจะมาแค่ อี พี เดียวก็ได้
แรงมาก
ระบุระบุด้วยใครระบุด้วย
มาก
แต่ อี พี หน้าน่าจะแบบเสือประวานแบบจุใจเลยอ่ะ
ให้จุใจเพราะว่าคนรอมานานนะคะ โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวยังไงเจอกันอาทิตย์หน้านะคะยังไงฝากติดตาม series เรื่อง
Top Secret Together the Series ค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่